ไข่ตุ๋นกระทะ บอกเลยว่าเป็นวิธีการทำไข่ตุ๋นที่ง่ายมากๆ แถมยังทำออกมาได้น่ากินอีกด้วย มาเริ่มทำกระเทียมเจียวกันก่อนนะครับ ให้ใส่กระเทียมลงไปได้เลยนะครับ ไม่ต้องรอให้น้ำมันร้อน จากนั้นเจียวไปเรื่อยๆด้วยไฟอ่อนๆ เสร็จแล้วก็ตักขึ้นไปพักไว้ได้เลยครับ คราวนี้ก็ตักน้ำมันกระเทียมเจียวออก เหลือไว้ในกระทะสักหน่อย เราจะใช้หมูสับทั้งหมด 200 กรัมผัดให้เขาสุกสักหน่อย คราวนี้เราก็จะปรุงรสชาติด้วยซีอิ๊วขาว 1 ช้อนโต๊ะ พอหมูสุกดีแล้วก็ตักขึ้นไปพักไว้ก่อนได้เลย มาเริ่มทำไข่ตุ๋นกันใส่น้ำลงไปในกระทะเลยครับ 400 มิลลิลิตร ซีอิ๊วขาว 1 ช้อนโต๊ะ ผงปรุงรส 1 ช้อนชา จากนั้นก็คนให้ละลายเข้ากันดี การปรุงรสสามารถปรับได้ตามชอบเลยนะ และขั้นตอนนี้ให้ใช้เป็นไฟอ่อนๆนะครับ ไข่ไก่เราใช้ทั้งหมด 4 ฟองนะครับ ตีให้เข้ากันแล้วก็เอามาเทได้เลย เสร็จแล้วก็ให้คนเลยครับ ให้ไข่กับน้ำเข้ากันดี ปิดฝาอบไว้เป็นเวลา 10 นาที ได้แล้วครับในส่วนของไข่ตุ๋น มาคราวนี้ก็แต่งหน้าให้ไข่ตุ๋นกัน ใส่หมูสับและกระเทียมเจียวที่เตรียมไว้ได้เลย แล้วก็ปิดท้ายด้วยต้นหอมผักชี และพริกไทยป่นตามชอบ เสร็จแล้วก็ตักเสิร์ฟกันได้เลย โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ